สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Thai Overseas Channel by มาดามสกุณาค่ะ วันนี้นะคะทุกคนวันนี้ <laughs> อยากจะร้องเพลงว่าข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามเดือน นึกว่าจะมีข่าวดี โทษสีไม่มีอะไรเลย <laughs> ทำไมถึงร้องเพลงนี้รู้ไหมคะทุกคนนั่นก็เพราะว่า จากที่เรารอคนงานก่อสร้างนะคะมาหลายเดือนแล้วปรากฏว่านะคะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าล่าสุดก็ได้คำตอบว่าบริษัทที่บริษัทหินที่บริษัทก่อสร้างเขาทำ contract ไว้นะคะทุกคนปรากฏว่า เขาไม่สามารถทำหินนี้ได้ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่มีหินที่จะมา ซ่อมบ้านให้เรา ตอนนี้ก็คือเขาได้บริษัทใหม่แล้ว แต่ว่าอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องราคากันอยู่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันถึงจะได้เริ่มทำนะคะทุกคน ก็เลยจะหนีไปพักผ่อนสัก สี่ห้า วันค่ะทุกคนให้หายเครียดเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพักผ่อนกัน มาดูกันค่ะว่า what fit in my car <laughs> นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปพักผ่อนไกลๆได้ค่ะทุกคน เผื่อเกิดเขาโทรมาบอกว่า เฮ้ย ได้หินแล้ว ได้อิฐแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาทำให้ เราก็จะได้ขับรถกลับมา แต่วันนี้เราจะขับรถกันไปค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นไปดูกันว่า what fit in my car ไปดูกันเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ทรี ไป Holiday สี่วัน สามคืนนะคะ มาดูกันว่ารถคันนี้จะจุอะไรบ้างนะคะ หลังที่หลังจากที่เราเคย รีวิวรถคันนี้ไปแล้วนะคะ นี่คือเอ่อของทั้งหมดที่จะไปด้วยกับเรา นั่นก็คือ ถุงกอล์ฟสองถุงนะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็รถ รถลากสองอันสองคันนะคะ นั่นนะคะ แล้วก็อุปกรณ์รองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางพร้อมเสื้อผ้า ปรากฏว่ากระเป๋าก็ปิดไม่จุแล้วค่ะทุกคน <laughs> ปิดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ สองกระเป๋าเดินทาง แล้วก็รองเท้ามาดามเอารองเท้ามาดามเอารองเท้าไปทั้งหมดหกคู่ค่ะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำไม <laughs> เนื่องจากว่าเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเวลาเราเดินทางแล้วก็พารถไปเองเนี่ย เราก็จะมักจะเอาทุกอย่างที่เราคิดว่าเราจะใช้นะคะ เหมือนเอาตู้เสื้อผ้าไปด้วยนั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> นะคะเอามาดูกันว่าจะจุอะไรนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณชายมาใส่ เชิญค่ะคุณชาย นี่นะคะทุกคนเราก็เอากระเป๋าใส่ไปก่อนเลย นั่นก็คือแบบนี้เลยค่ะ เราเอาพับเบาะลงทั้งสองนะคะ เบาะด้านหลังพับลงทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าเดินทางสองใบใส่นะคะ แล้วก็ก็แป๊กนะคะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ใส่ถุงกอล์ฟลงไป นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนถุงกอล์ฟลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้อ่าแล้วก็ของกระจุงกระจิงเล็กน้อยๆนะคะ พวกเอ่อรองเท้าเอ่ย รองเท้าเอ่ยกอล์ฟบอลเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ไป นะคะอืม ตอนนี้ก็เป็นรถลากค่ะทุกคนอ่า รถลากค่ะใส่แก้วค่ะทุกคนรถลากนะคะแล้วแล้วก็เหลือรถลากอีกหนึ่งคันนี่เลยเรียบร้อยค่ะทุกคนแล้วก็อะไรอีกร่มนะคะ เออนะคะ แล้วก็อันนี้ของเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็คือใส่ใส่ด้านหลังตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ยมันจะมีอยู่ที่ตรงวางเท้าตรงนี้เนาะก็นั่นแหละแล้วก็เหลือเฟือค่ะทุกคนเยอะแยะมากมายนะสรุปว่ารถคันนี้จุเหลือเฟือค่ะทุกคนดูเลยนะคะเต็มเลยนะคะเออไป holiday สี่ห้าวันได้ไม่มีปัญหาค่ะทุกคนใส่รองเท้าได้ห้าหกคู่เอาไปเท่าที่อยากจะเอาไปเลยนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าเราขับรถกันไปแวะที่ไหนบ้างอะไรยังไงนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ ทาดารอบที่สองค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วนะคะ แล้วก็จะให้ดูว่านี่เลย เต็มแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันสามารถวางราบได้เลย ไม่มีอะไรมาบดบังวิสัยทัศน์ในการดูกระจกหลังนะคะทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไร ทุกอย่างจุมากค่ะทุกคน อ่าแล้วเดี๋ยวเราแวะตรงไหนเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรระหว่างทางที่เราไปกันนะคะ ทุกคนตามมาดูกันนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ บนท้องถนน ดูบรรยากาศสองข้างทางที่สกอตแลนด์ค่ะทุกคน นี่คือความงามของประเทศสกอตแลนด์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติสูงเนาะเขาเรียกเป็น Highland นะคะทุกคน แต่ว่าเราอะเดินทางไปอินเวอร์เนสแล้วก็ Nairn นะคะ แต่ตอนนี้ ดูเหมือนข้างหน้าฝนจะตกอะทุกคน แล้วก็คือแบบว่าตามพยากรณ์อากาศนะคะ เขาก็เตือนเอาไว้ว่าพยากรณ์อากาศอาจจะมีฝนตก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะจริงค่ะทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ ถ้าคนเพิ่งตื่น พอดีว่า <laughs> ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านที่มีชื่อว่าเอลเกนค่ะทุกคน <laughs> คือตลอดระยะเวลาขับมาเนี่ยมาดามหลับอย่างเดียวนะคะ คือมาถึงนี่ก็ใช้เวลาประมาณ คือถ้าจากบ้านไปถึงที่แนนน่ะนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่าๆ แต่ว่าคือเราแวะระหว่างทาง แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือได้ข่าวว่า <laughs> ระหว่างทางมาเนี่ยฝนตก แต่พอดีว่ามาดามหลับค่ะทุกคน แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแวะที่เอลเกนเอ่อ Johnston of Elgin นะคะ
เอาให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นสะพาน เป็นหมู่บ้านที่นี่มีคาสิโนทางนี้นะคะ โอ้ยผ่านแล้วทุกคน นู่นเนาะโอ้อลังการดาวล้านดวงทุกคนดู แล้วก็ตอนนี้เราข้ามสะพานมาแล้วนะคะ โอ้ยเราน่าจะแวะให้ทุกคนดูตรงนั้นเนาะ คือที่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นหมู่บ้านที่ทำมีชื่อเสียงเกี่ยวกับผ้าผ้าแคชเมียร์ผ้าไหม ผ้า วูลนะคะ โดยเฉพาะแคชเมียร์ค่ะนี่ถึงแล้ว sale on ด้วยค่ะทุกคน <laughs> ก็คือที่นี่นะคะเขาจะมีเออไปค่ะเดี๋ยวจอดรถก่อน นี่เลยค่ะทุกคน ไปกัน เห็นไหมร่องรอยฝนตก โชคดีฝนหยุดให้เราทุกคน Johnston of Elgin นะคะ เป็นที่ผลิตผ้าแคชเมียร์แล้วก็วูลที่มีชื่อเสียงมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนั่นก็คืออาคารเดียวกันนะคะ แต่ว่า shop ของเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนไปตอนนี้มี sale on ด้วยทุกคน <laughs> ผู้หญิงเราเนาะ นักช้อปปิ้งอย่างเราพอเขาบอกว่ามี sale on ก็พุ่งเลยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไม่รู้เขาให้ถ่ายข้างในไหมนะ ไม่มั่นใจ อ่ะ นี่ให้ดู ก็จะมีบอกนะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน เป็นร้านผ้าไหมที่ไฮโซมากดูเสื้อตัวนี้สวยมากทุกคน สวยมาก ดูนะคะเขาจะมีมีทุกอย่างเลย มี tweedy นะคะ เป็นแบบนี้ทุกคน โอ้สวย เดี๋ยวมันจะมีข้างบน เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีเป็นผ้าแคชเมียร์ ซึ่งก็อันนี้เป็นวูนะคะนี่เล็มวูไม่รู้เขาให้ถ่ายไหมเนาะ ถ่ายไปแล้วแหละ ดูขนาดว่า นี่เป็นเขาเรียกอะไร ดูนะทุกคน ให้ดูเสื้อคลุม หกร้อยเก้าสิบห้าทุกคน ลดแล้วนั่นน่ะ โอ้นี่คอลเลกชันของผู้หญิงทุกคน นี่ก็ลดแล้วนะคะ จากราคา สามร้อยสี่สิบห้า เหลือ สองร้อยยี่สิบห้าค่ะทุกคน แคชเมียร์ไงทุกคน เออ โอ้ยคอลเลกชันสีนี้สวยมากทุกคน ฉันให้ดูแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าฉันจะช้อปปิ้ง แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ ขออนุญาตไปช้อปปิ้งไม่งั้นฉันยากอ่ะ นี่สีนี้สวยมาก ของมาดามมีสีเหลืองอ่ะทุกคนลดด้วยไหม ของมาดามมีสีเหลืองนะผืนนี้เออ ไม่ได้เอามา โอ้ยนี่ซื้อตัมเปอร์สวยมากทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบน จะขึ้นไปทางนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนนี่ค่ะทุกคนจะมีฝั่งนี้ด้วย นี่เดี๋ยวนี้มีของเด็กทุกคนดูของเด็กน่ารักมากเลยดูของเด็ก ของเด็กน่ารักมาก นี่ค่ะทุกคนก็จะมีผ้าแคชเมียร์ผ้าอะไรต่ออะไรนะคะอืมสวยมาก อันนี้เป็นโซนของเด็กค่ะทุกคน แล้วก็มีโซนอาหาร อาหารแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ ผ้าสวยมากทุกคนดูนี่สวย ผ้านี่สวยอ่ะผืนนี้สวยทุกคนนะคะ อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าปอนด์ค่ะทุกคนนี่แพงกว่าลุยวิตตองเลยนะ นะคะ สวยมากอะผืนนั้นไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโซนของผู้หญิงแล้วตรงนี้ก็คือแบบว่า อันนี้ก็คือไม่แพงนะคะทุกคนเนี่ยในในลังนี้เลยก็คือแบบว่าเซลล์อะไรแบบเนี้ยแบบนี้คือมาดามมีเยอะแล้วค่ะ นี่ให้ดูรอบๆนี่ของผู้ชาย แล้วก็โอ้ยนี่มีลินิน top สวย มีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายทุกคนดูกางเกงนี้สวยกางเกงกับกระโปรงเนี่ยสีเขียวเนี่ยสวยดีนะเฮ้ยนี่เดรสสวยร้อยกว่าวันที่เราใส่เลยเฮ้ยกระโปรงสวยอยู่นะเดรสสีเขียวเดรสสีเขียวก็สวยทุกคนดูกระโปรงอันนี้
แล้วก็นี่นะคะ ก็จะมีแบบนี้ โอ้ยดูทุกคน เสื้อคลุม เฮ้ยสวยนะเนี่ยฉันใส่ได้เหลือร้อยเจ็ดสิบทุกคน ให้ดูรอบๆก่อนนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะช้อปปิ้งแล้วนะ ฉันจะปิด นะคะ ก็เนี่ย เฮ้ยนี่ลินินสีม่วงเนี่ยสวย นะคะ ส่วนแคชเมียร์อยู่ฝั่งนู้น คือรวมรวมๆทั่วไปนะคะ แล้วก็มีเนี่ยนู่นนี่นั่นรวมๆกันไป โอเคนะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ ที่ฉันขออนุญาตช้อปปิ้ง
นี่เลยจ้า ที่นี่ก็คือ outlet ของเขาซึ่งเราไม่เคยมาตายแล้วทุกคนเราไม่เคยรู้เลยว่าเขามี outlet ด้วย โอ้ดีเลย
โอเค นี่ไงทุกคนเราไม่เคยรู้ว่าเขามี outlet ด้วย เยอะเลย อันนี้เป็นเสื้อแคชเมียร์สำหรับผู้ชาย โอ้ สวย เฮ้ยสวย เอาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ เราเข้ามาในส่วนของ เหมือนกับเขาเรียกอะไร เป็น museum เนาะ ให้ดูวิธีการที่เขาทำนะคะทุกคน อันนี้ที่ตอนช่วงโควิดเนาะ เอ็น เอช เอส สีรุ้งอะค่ะ เขาก็ทำเป็นให้กำลังใจคุณหมอ คุณหมอคุณพยาบาลนะคะทุกคน แล้วก็ในนี้เขาก็จะโชว์วิธีการ ทำผลิต เหมือนที่บ้านเราก็ผ้าไหมผ้าอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แต่นี่คือเป็นการทำผ้าแคชเมียร์ผ้า นี่นะคะ Made in Scotland
Honoring our past or nurturing our future. Why we treat each and every one of our craftsmen and women with the respect they deserve.
นี่นะคะทุกคน
For it is them, the faces behind the fabrics, who weave and knit their passion
อ๋อ นี่ก็คือ
into our legendary textiles.
เครื่องจักรที่เขาทำนะทุก คน
Whether as an employer, customer, or a supplier,
Tinsel Gig in Motion อ่า
the value is in the relationships we create.
ที่เขาให้เอาด้ายเอาอะไรมานะ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
For us, heritage is not about nostalgia.
อันนี้คืออะไร
It is the heartbeat which drives us into the future.
น่าจะทำสี นะคะทุกคน
Harnessing the wisdom gained from over two hundred years in textile manufacturing,
อ๋อ เราก็ไม่เคยมาดูฝั่งนี้นะคะ
ensuring our continued prosperity.
เนี่ยคือเขาก็โชว์วิธีการ
These walls, steeped in history,
วิธีการทำนะคะทุกคน
cloak the cutting-edge technology held within.
สีก็มีตามนี้เลยทุกคนดู
Being a family-run business means true independence to adapt, evolve, and innovate.
อ๋อ
Our mastery of fabrics means we can explore new horizons in luxury
ทรูดี้แจ็คเก็ตค่ะทุกคน
to continue to create extraordinarily beautiful and world-class products.
เขาจะที่นี่เขาจะมีชื่อเสียงมากนะทุกคน โอ้ดู อันนี้สำหรับของผู้ชายนะคะ โอ้อันนี้สวย ในนี้คือสวยมากทุกคน สีสวยด้วย สีสวยมากค่ะทุกคน ก็คือนี่คือวิธีการ วิธีการทำของเขาเนาะ ให้ดูเนี่ยที่เขาเอามาทำ
Before we go out, I just
เขามีโชว์ด้วยนะคะทุกคนในแต่ว่าต้องต้องจองเนาะ นี่เราคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนก็เลยไม่ได้จองนี่นะคะ ก็คือที่เขาเอามาทำเนาะ โอ้อันนี้สวยมากทุกคน สวยมาก เป็นเดรส เป็นเดรสที่สวยมาก ทุกคน แล้วก็นี่สีนะคะ สีที่เขาเอามาทำ นี่ แล้วแต่ว่าเขาได้เป็นสีอะไรต่อสีอะไรนะทุกคน ก็คือเป็นตามธรรมชาติเลยค่ะ เออ เขาใช้สีธรรมชาติทำเนาะ
Here at Johnson's of Elgin, uh, we work with a lot of uh, different high-end brands such as
นี่นะคะ
Chanel, Burberry, um, Jack Wills and other brands like that. And because we're providing for these uh, high-end brands, we obviously want to provide them with the most luxurious product we can.
นอกจากนั้นนะทุกคนเขาก็ เขาก็ผลิต ให้ พวกแบรนด์ต่างๆด้วย เนาะ
Um, so we source our fibers from all over the world.
ดูทุก คน
Our um, cashmere, um, it comes from the cashmere goat. Sorry, can I just...
Sorry.
The, the cashmere goats, these come from China and Inner Mongolia. Um, we take the cashmere from the chin and the underbelly of the goat, as these are the, these are the finest hairs on the goat. And the ones on the top and things are a bit more coarse, and they don't really make as for as soft a product as the ones underneath. Um, the goats shed their fur naturally every springtime.
ทุกคนนี่ เป็น cashmere goat นะคะก็คือ
Uh, so the farmers simply just use a comb, like you can see in the photo,
เป็น แพะ ที่เขาสำหรับทำแคชเมียร์ค่ะ มันจะเป็นแพะที่มาจาก
and uh, sort of just speed up the process by combing the goats,
มองโกเลียแล้วก็ China
and it doesn't really cause them any harm or anything like that.
นะคะ
So this is a male cashmere goat, and then up there
เนี่ยเขา ก็จะแยก ว่าแพะแบบไหนที่ว่าใช้ทำ
is the female. Um,
วูที่ แตกต่างกัน
we do
นะ คะ
also work a lot with merino lamb's wool, which comes from Australia and New Zealand.
ทำมาริโน วูทำแคชเมียร์ทำ
Um, these are
ทำวูทำ
for the Scottish sheep just because,
อะไรต่ออะไรนะคะ
again, like, so in comparison to human hair, uh, the lamb's wool um, human hair seventy
นี่นะคะ รอบหน้า สงสัยต้องพาทุกคนมาดู แบบว่า
times thick,
เออขอดูแบบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่ะ
Um, merino lamb's wool
ตอนนี้ขออนุญาตไปช้อปปิ้ง ไปค่ะทุกคน ไปลุยช้อปปิ้ง อันนี้สวยอ่ะ อันนี้สวยอะทุกคน สวย color สวยมาก ตาย
Hundred percent cashmere.
ร้อยเปอร์เซ็นต์แคชเมียร์ว่ะทุกคนเท่าไหร่จ๊ะ
อ่ะ
สองสีใช้ได้สองด้านทุกคนใส่ได้สองด้าน สีน้ำเงินสวยมาก
ร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบปอนด์ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์แคชเมียร์ด้วยนะ สวยเนอะนี่เนาะ
That'll keep you toasty.
อืม สีนั้นก็สวย อ๋อ อันนี้ยิ่งสวย นี่ไง ที่ของ Hermes อะสงสัยก็ออเดอร์จากนี่หรือเปล่า นี่ถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นสีเหลือง Hermes นะเอาเลย ขายผ้าด้วยนะทุกคนก็คือคุณสามารถซื้อแล้วก็ไปตัด ตัดชุดตัดอะไรก็ตามภาษาอะไรอย่างนี้ไงคะทุกคน อ้าวฝั่งนี้ก็มี นี่มีหมวก มี ที่คาดผม แล้วก็นี่ทุกคน ถุงมือแคชเมียร์ เฮ้ยนี่ของเด็ก ของเด็กทุกคน นี่ของผู้ใหญ่กางเกงเท่าไหร่ร้อยกว่า นี่เป็นแคชเมียร์หมดเลย อันนี้สวยเนาะทุกคนอันนี้สวย นี่เท่าไหร่อ่ะ
Am I?
เออ เท่าไหร่คะมันทอ This color ห้าสิบปอนด์ทุกคนสวย
สี่สิบเก้าปอนด์
เออ นั่นแหละสี่สิบเก้าก็ห้าสิบ
ตอนนี้นะคะเราก็ผ่านที่เอลเกนแล้วนะคะ เราออกมาจาก <laughs> เราออกมาจากที่ช้อปปิ้งแล้วนะทุกคน คราวหน้าเดี๋ยวเราจะต้องพามาทำวิดีโอที่นี่โดยเฉพาะเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่ามันมีคาสิโนแล้วก็มี museum มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันน่าดูมากเลยทุกคน แต่ที่หมู่บ้านเอลเกนนะเออแล้วก็มีอันนี้ด้วยมีที่เขาทำวิสกี้อะค่ะทุกคนอ่านะเราคิดว่ารอบหน้าเราต้องมาทำใหม่เอาที่นี่โดยเฉพาะเลยอันนี้ก็แค่ให้ดูคร่าวๆนะทุกคน
ถึงแล้วค่ะที่พักทาดาค่ะทุกคน นี่คือ ที่พักเรา นะคะ นี่เลย เอ่อทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะที่พักที่เราพักนะคะทุกคนเออเราเคยมาพักที่นี่แล้วค่ะ เจ้าของเขาน่ารักมาก ข้างหลังมันจะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ดูห้องจะตกใจเลย <laughs> ห้องคือแบบว่า ห้องคือแบบว่านี่เลยทุกคน สีแดงร้อนแรงจริงๆ ก็นี่เป็น Family Room นะ ปกติอะนี่เห็นไหมมีของเด็ก มีสองชั้นของเด็ก ของเด็กเล็กนะคะ พักที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แต่คือว่าเนื่องจากเราจองแบบ last minute ไงทุกคนมันก็เลยเอ่อห้องธรรมดาคือไม่มีว่าง มันก็มีว่างแต่ห้องครอบครัว <laughs> เนี่ยเด็กก็นอนในนั้น ผู้ใหญ่ก็ นอนในนี้นะคะ นี่คือโรงแรม Boathouse นะคะ แต่ว่าเรามาทานอาหารเฉยๆค่ะทุกคน ไม่ได้มาพักที่นี่จอดรถอยู่ไกลมากแล้วฝนก็ตกค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรกินเนาะ อืมฉันหอมอาหารแล้วทุกคน ฉันหอมอาหารแล้วหิวแล้วเนี่ย โอ้ยสวยทุกคนสวย โอ้ nice โอ้ nice โอ้ nice โอเค โอ้ nice ดูสิฝนตกฉันยอมเปียกให้เธอเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้ยคุณชายก็เอาร่มไปซะงั้น ดูทุกคน โอ้ nice สวย สวยค่ะ สวย สวยสวยสวย เดินมานะสวย ดูดอกไม้ดูดอกอันนี้ทุกคน สวยมากอ่ะ ดอกอันนี้สวย นี่ค่ะ ร้านอาหารอยู่นี่ จริงๆคือร้านอาหารเขามีด้านนอกฝั่งนี้ด้วยนะคะ แต่คือเนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกก็ต้องทานข้างในค่ะทุกคน Welcome <laughs> เรากินแบบเร็วมากทุกคน เพราะว่าอาหารคือ ขอบอกว่าไม่อร่อย แต่ว่าอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศเนาะดูเอ้ยคือถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าแดดออกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะดีมากเลย ดูสวย สวยมากทุกคน สวยมาก cornflowers cornflowers คือเขาก็ทำเขาเรียกอะไร ร้านอาหารที่นี่เคยเป็นเคยเป็น Michelin star restaurant นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าคนที่เป็นเชฟอ่ะเขาไปทำที่อื่นแล้วค่ะ ก็เลยคือทุกสิ่งอย่างเนี่ยเขาทำไว้สำหรับเอ่อ Michelin star restaurant แต่ทีนี้คือมันเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะทุกคน ในนี้ก็คือเป็นเหมือนห้องอาหารเหมือนกันเนาะ พอเขาเปลี่ยนมันก็เลย มันก็เลยไม่อร่อยเลย คือแบบว่า อาหารแบบ อื้อหือกินไม่ได้เลยทุกคน ดิฉันกินไม่ได้เลยค่ะ โอ้ยดูแอปเปิ้ล ดูแอปเปิ้ลทุกคน มีแพรด้วยแต่ว่าดูแอปเปิ้ลโอ้ยแอปเปิ้ลสวยมากเลยแอปเปิ้ลแดงไปหมดเลยทุกคน นี่แอปเปิ้ลเยอะมากทุกคน เดน่าจะทำแบบ เออเขาเรียกอะไร fruit drink เนาะ apple juice หรือไม่ก็ herbs อะไรแบบพวกเนี้ยค่ะทุกคนก็อยากให้ดูดอกอันนี้สวยทุกคน เนี่ยดอกไม้สวยมาก เนี่ยทุกคนคือร้านอาหารคืออยู่ในนั้นนะคะ นั่นอะคือเป็นร้านอาหาร แล้วปกติคือ แล้วก็นั่นคือโรงแรม ปกติเขาก็คือแบบ จะดีไงคะทุกคน แม้กระทั่งไก่เขาก็เลี้ยงเองอะทุกคนดู <laughs> เก็บไข่ตอนเช้าๆไปทำกิน คือสมัยก่อนอ่ะ มันเป็น Michelin star ไงฮะเอ่อมันเป็น Michelin star restaurant ไงทุกคนมันก็เลยนะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ดูแอปเปิลหมดเลยค่ะตรงนี้
สวยมากค่ะทุกคน นู่นแล้วก็โรงแรมอยู่นู่นนะคะ โรงแรม <laughs> เดี๋ยวจะเดินออกไปนะคะ ทาดาค่ะทุกคนทาดา <laughs> ไปค่ะ ตอนนี้เรากลับโรงแรมกันค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับโรงแรมที่พักกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วเนาะ ก็คือวันนี้เป็น day one นะคะทุกคน อ่า เป็นวันเดินทาง เดินทางมาจากบ้านแล้วก็ขับรถกันมาเองนะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็แอบแวะช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรม แล้วหลังจากนั้นเราก็จบด้วยการพาไปทานอาหารค่ะทุกคนที่โรงแรม Boat Boathouse นะคะ แล้วก็คือจริงๆแล้วร้านอาหารที่เนี่ยทุกคนมันเป็นมันเคยเป็นร้านอาหารมิชลินสตาร์เนาะ แต่ปรากฏว่าคือเขาเปลี่ยนเจ้าของ มันก็เลยไม่ได้เป็นมิชลินสตาร์รีสอร์ทอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็ไม่รู้ไงก็เออ ก็จองไปแล้ว แล้วก็cancel ไม่ได้ด้วยทุกคน เพราะมันจองออนไลน์ ทีนี้ก็เลยแบบว่า เออ ก็ยังไงล่ะก็ไป โอ้โห ทุกคนขอบอกว่าบรรยากาศดีมาก คือบรรยากาศ บรรยากาศอะห้าดาวบวก ทุกคนเอาไปเลยหกดาวเจ็ดดาวนะคะ แต่ว่าอาหารนะทุกคน อาหารคือกินไม่ได้ทุกคนไม่ได้พูดเล่นนะ คือมันกินไม่ได้จริงๆ โชคดีที่ว่าตอนเรามาเมื่อวานทุกคนเราก็อบบราวนี่เอาไว้ แล้วก็ แล้วก็มันมี เอ่อเขาเรียกอะไรชีสอะค่ะ ซื้อมาจากที่ร้านนะก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็เออ มันจะหมดอายุพรุ่งนี้ก็เลยเออเอามาด้วยทุกคน แล้วก็ไวน์ที่เปิดไว้หนึ่งขวดก็เอามาด้วย ก็นั่นแหละได้กลับมานั่งกินในโรงแรมนี่แหละค่ะทุกคน คือมันไม่ใช่ว่าเป็นโรงแรมที่แบบว่าโรงแรมเราคือมันเป็น บี แอนด์ บี ทีนี้เนี่ยก็คือ bed bed and breakfast ก็คือเขามีแต่อาหารเช้ากับที่พัก เขาไม่มีขายดินเนอร์อะไรพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเราจะกินที่นี่ไม่ได้ เราก็เลยแบบว่าเออรักโชคดีที่เรามีนี่ก็ลงไปขอขอจานกับขอมีดกับส้อมมา แล้วก็กินชีสที่เราเอามานั่นแหละค่ะทุกคนช่วยชีวิต <laughs> ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าทริปเราจะเป็นยังไงเนาะ ก็เราจะทำเป็นเขาเรียกอะไร เป็น day one day two day three day four ไปแล้วกันนะทุกคน ทริปเราจะเป็นทั้งหมด สี่ คืน ห้า วันนะคะ รวมทั้งวันเดินทางแล้วก็วันกลับด้วยนะคะ เอาก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำไปแปรงฟันแล้วก็ไปนอนก่อนนะทุกคนนะ พรุ่งนี้มีเล่นกอล์ฟ <laughs> โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ Good night ค่ะ